สวัสดีครับ ผมได้ทำคลิปเป็นคลิปสั้นนะครับคลิปช็อต คลิปหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็นานพอสมควรแล้วล่ะ นะครับ ก็เป็นคลิปที่ใช้ปืนกระบอกนี้นะครับ1911 โค นะครับขนาด.45นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ยิงลูก9 มม.นะครับยิงกระสุน9 มม. <laughs> หลายท่านเข้ามาชมก็บอกว่ามันเป็นไปได้เหรอนะครับซึ่งก็เป็นไปแล้วในตอนนั้นนะครับ แต่ก็มีบางท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ <laughs> ค่อนข้างจะดราม่าอยู่นะครับ ก็บอกว่าเป็นการทำคลิปหลอกหรือเปล่านะครับ มันเป็นไปได้เหรือนะครับที่ปืนลังเพลิงใหญ่ๆนะครับซึ่งใช้กระสุนขนาดนี้ครับ.45 11 มม.แล้ว บรรจุลูก9 มม.เข้าไปซึ่งเล็กกว่ากันมากเลยนะครับสามารถยิงได้ นี่ครับ อันนี้9ครับนี่ครับ นี่9นี่11นะครับ45กับ9 มม.ความแตกต่างก็เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพิสูจน์ให้เห็นจะๆอีกครั้งหนึ่งนะ ผมมีทั้งลูก9 มม.นะครับนี่ครับ ลูก45และ ลูกหัวตัด ขนาด.38 Special นะครับลูก Wet Cutter เดี๋ยววันนี้จะยิงให้เห็นเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะสับแตกยังไงไหมนะครับเอาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับพิสูจน์อีกรอบหนึ่งครับ เริ่มจากลูกปกติของเขาก่อนนะครับก็คือขนาด.45เนาะ.45นะครับ บรรจุกระสุนเข้าไป ในแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ ผลักลำเลื่อนนะครับเพื่อบรรจุกระสุนเข้าสู่ลำกล้องรังเพลิงนะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับ อันนี้คือกระสุนขนาด.45ครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แมกกาซีนก็ว่างเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะบรรจุกระสุนขนาด.38ก่อนนะครับ ผมเอาใส่ <laughs> ทางปลายกระบอกดีกว่าเนาะ นะครับ บรรจุกระสุนใส่ปากกระบอกนะครับ.38นะครับ กระสุนหัวตัด แล้วผมก็ง้างนกนะครับ ดูนะครับ ลั่นไหมครับ นี่ครับควัน โดนขวดน้ำด้วยครับอันนี้.38นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ปลอกกระสุนออกนะครับ ปรากฏว่าปลอกกระสุนแทบจะไม่อยากออก มาดูนะครับปลอกกระสุน นี่ครับ อาการจะเป็นแบบนี้นะฮะ แตกแบบ <laughs> เฮ้ยนะ แตกมากเลยครับเนี่ยครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายแก่รังเพลิงหรือลำกล้องปืนได้แต่เอาเถอะนะครับปืนผม <laughs> อันนี้คือ.38นะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูรังเพลิงเขาก่อนนะครับเป็นยังไง เอา ก็ยังปกตินะครับ ก็ ส่องดูลำกล้องก็ ยังปกติ นะครับเพราะว่าแรงดันกระสุนเวทคัตเตอร์ของ38เนี่ย แรงระเบิดเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ทีนี้นะครับ มาดูลูกต่อไปลูก9 มม.ครับพี่ครับ ไม่มีกระสุนนะว่างเปล่านะครับ ดูลูก9 มม.ครับลำดับต่อไปนะครับนี่ครับ กระสุน9 มม.ครับ ผมบรรจุใส่ปลายกระบอกเลยนะ นี่ครับใส่เข้าไปแล้วครับ แล้วผมก็ง้างนก <laughs> ยิงขวดน้ำนะ ลั่นไหมครับ พี่ๆที่ดราม่าเนี่ยลั่นไหมครับ นี่ครับปลอกกระสุนก็จะติดคาเพราะว่ามันอาจจะระเบิดก็ได้นะ ทำยังไงล่ะทีนี้ คงจะต้อง <laughs> นะ ก็คือนี่ครับ ปลอกกระสุนติดคาข้างในเลยนะครับ อะไรแยงออกเลย เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะ วางไว้นี่ก่อนครับหาอะไรมาแยงออกกัน หาเหตุ ดีไม่ว่าดีหรือเปล่าเนาะนี่ฮะ เดี๋ยวแยงออกก่อนนะ แยงออกก่อน ออกไม่ได้อีกหักคาอีก เดี๋ยวออก มาแล้วครับ นี่ครับออกแล้ว นะ นี่คือปลอกกระสุน9 มม.นะครับ หน้าตาหล่อนก็จะออกมาแบบนี้ละปลอกกระสุนที่ยิงในปืน1911ของ ขนาด11 มม.นะครับ ดูนะครับ โอ้โห ความเสียหายเกิดขึ้นอะไรแก่ปืนบ้างดูนะครับ เกิดแรงดันขึ้นมา ลิ้นของแมกกาซีนนี่พลุก ด้านนี้ลงไป ดูครับออกมาเลยนะฮะ นะครับนี่ครับ หลุดออกมานอก โครงของแมกกาซีนเลยนะครับ สำหรับตัวลิ้น ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับก็ยังปกติ นะครับ เดี๋ยวผมจะบรรจุลูกของเขานะครับ11หรือว่า.45นะครับ ยิงปิดท้ายนะฮะ ยิงปิดท้าย นะครับกระสุนหัวรู นะครับ แจ็คเก็ต hollow point นะครับ นะยิงขวดใกล้ๆนี่แหละใกล้ดีเนาะ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูขวดบ้างนะครับ ขวดน้ำ3ขวดที่ผมตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ย โดนลูก.38แล้วก็9 มม.ไม่ทะลุเลยนะครับ ไม่ทะลุเลยนะฮะ น้ำก็ยังปกติ ส่วนขวดนี้ก็ใช้กระสุนหัวรูของ45นะครับยิงนัดสุดท้ายนั่นแหละ นะครับ ส่วนขวด2ขวดก็น้ำยังปกติเพียงแต่ตกลงไปในพื้นนะครับหล่นจาก โต๊ะลงไปพื้นนะครับ ครับนี่แหละครับปลอกกระสุนขนาด9 มม.แล้วก็.38ที่ยิงไปนะครับ ที่จริงผมก็มีกระสุน357อยู่นะแต่ไม่กล้าที่จะเอามายิงหรอกเพราะว่ากระสุน357นี่ แรงดันมันเยอะแรงระเบิดมันเยอะนะครับ อาจจะทำความเสียหายแก่รังเพลิงได้นะครับ คงหายสงสัยกันแล้วเนาะ <laughs> นะครับ ก็เมื่อถอดออกดูนะครับทุกชิ้นส่วนของปืนก็ยังปกตินะครับ เพราะว่ากระสุนที่ใช้ยิงเนี่ยก็เป็นลูกเก้าแบบหัวตะกั่วเนาะหัวซ้อม สำหรับคลิปช็อตสั้นที่ผมถ่ายทำก่อนนู้นนะครับที่ลงไปก็ที่อัพลงในช่องก็ เป็นกระสุน9 มม.ที่เป็นหัวทองนะครับ รังเพลิงก็ปกตินะครับ ไม่มีอาการ ส่วนเกลียวเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดถึงละ <laughs> เกลียวลำกล้องปืนนี่ก็บอกนี่ผมได้มา12 ปีนี่ละ นะครับยิงมาน่าจะไม่ต่ำกว่า10,000 นัดแล้วนะครับ ครับ ไม่น่าจะมีรอยบวมรอยอะไรนะครับเพราะว่าผนังของ ลำกล้องเนี่ยก็ทำจากสเตนเลสเนาะ หัวกระสุนก็ตะกั่วนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับปืน 1911 ขนาด.45 ยิงกระสุน.38 Special แล้วก็ กระสุน 9 มม.ยิงได้ครับแต่มันก็มีผล เอฟเฟกต์ผลข้างเคียงที่ ดูแล้วก็ไม่น่าพึงประสงค์เลยนะครับดูนะครับ ปลอกกระสุนนะฮะ ก็ถ้าชอบสนุกอยากลอง ก็ตามสะดวกนะครับปืนเราปืนท่านนะครับปืนเราเองนะครับ แต่ไม่แนะนำหรอกครับนี่ทำเพื่อเป็นการพิสูจน์แล้วก็ทดสอบเฉยๆนะครับ เอาครับเรามาดูนะครับกระสุน2ปลอกที่ผมนำไปยิงในวันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือขนาด9 มม.นะครับ ตัวนี้ก็คือขนาด.38 เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า รอยเข็มแทงชนวนที่ทิ่มเนี่ยครับ จะโดนขอบริมๆทั้ง2ปลอกกระสุนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว9 มม.ตัวนี้แล้วก็38เนี่ยครับ จะเห็นแบบนี้แหละนะครับ คือเข็มแทงชนวนของตัวปืน นะครับ ไม่ทิ่มตรงกลางนะครับของ จอกแก๊ป ของปลอกกระสุนเลยนะครับ